สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูกุ้งนะคะ จากครั้งที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดและส่วนประกอบของผลไม้ไปแล้ว วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะและสีของผลไม้ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆลองไปฟังเพลงก่อนนะ วันนี้ครูกุ้ง มีเพลงเกี่ยวกับผลไม้ ชื่อเพลงว่าผลไม้สุดน่ารักเดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
หาผลไม้ กระโดดเล่นบนเตียง อาโพลนลงหัวลงข้างเตียง ฟักทองโทรไปหาคุณหมอและคุณหมอพูดเอง อาบราคาดาบราเธอเป็นสีแดงสี่ผลไม้ กระโดดเล่นบนเตียง ส้มหล่นลงหัวลงข้างเตียง ฟักทองเรียกคุณหมอมาพร้อมพลาสเตอร์ยา อาบราคาดาบราเธอเป็นสีส้มสามผลไม้ กระโดดเล่นบนเตียง กล้วยหล่นลงหัวลงข้างเตียง ฟักทองโทรไปหาหมอหมอสวัสดี อาบราคาดาบราเธอเป็นสีเหลืองสองผลไม้ กระโดดเล่นบนเตียง ลูกแพรหล่นลงหัวลงข้างเตียง ฟักทองโทรไปหาหมอและคุณหมอโวยวาย อาบราคาดาบราเธอเป็นสีเขียวหนึ่งผลไม้ กระโดดเล่นบนเตียง องุ่นหล่นลงหัวลงข้างเตียง ฟักทองโทรไปหาหมอหมอมาพร้อมยา อาบราคาดาบราเธอเป็นสีม่วง ไม่มีผลไม้ กระโดดเล่นบนเตียง ไม่มีใครล้มหัวลงข้างเตียง ฟักทองโทรไปหาคุณหมอและคุณหมอพูดเอง วางเจ้าผลไม้กลับลงบนเตียง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากที่เด็กๆได้ฟัง เพลงเกี่ยวกับผลไม้สุดน่ารักไปแล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีผลไม้อะไรบ้าง ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ ในชื่อเพลง มีอะไรบ้างคะเด็กๆใช่ค่ะ มีแอปเปิลมีองุ่น มีกล้วย มีส้ม แล้วก็มีลูกแพรนะคะ ถูกต้องค่ะ ส่วนรูปร่างลักษณะนะคะของแอปเปิลแอปเปิลมีสีอะไรคะเด็กๆ ใช่ไหมคะ มีรูปร่างเป็นทรงกลม ทรงออกรีๆนะคะ ต่อไป องุ่นมีสีอะไรคะ มีสีม่วง ลักษณะรูปร่างมีทรงกลมนะคะ เป็นพวง ต่อไป ส้ม มีสีส้ม สีเขียวนะคะ รูปร่างลักษณะก็คือทรงกลม ต่อไปนะคะ กล้วย อันที่ 4 แล้วนะคะ เด็กๆ มีกล้วย กล้วยมีสีอะไรคะเด็กๆ มีสีเหลือง สีเขียว รูปร่างคือทรงรีค่ะ ลูกแพร ลูกแพรมีสีเขียว รูปร่างลักษณะคือวงรีนะคะ เด็กๆ ถูกต้องค่ะ ผลไม้ทั้ง 5 อย่างนี้นะคะ มีลักษณะผิวเรียบลื่นหมดเลยนะคะ ต่อไป เด็กๆรู้จักลักษณะของผิวเรียบลื่น 5 ชนิดไปแล้วในเพลง ครูกุ้งก็จะมีผิวขรุขระนะคะ เช่น 1 เงาะ เงาะมีสีเขียว สีแดง มีขนใช่ไหมคะ เวลาเราสัมผัสแล้ว ผิวจะขรุขระ 2 ทุเรียน ทุเรียนมีลักษณะเป็นยังไงคะ มีหนามแหลมคมใช่ไหมคะ เด็กๆเอานิ้วไปจับไม่ได้นะคะ ถ้าเอานิ้วไปจับมันจะทิ่มทำให้เกิดบาดแผลได้ มีผิวขรุขระเหมือนกัน ชนิดที่ 3 น้อยนา น้อยนามีผิวสี เขียวขรุขระเหมือนกันนะคะ อันที่ 4 ชนิดที่ 4 ลิ้นจี่ มีเปลือกสีแดงนะคะ มีผิวขรุขระเหมือนกัน ชนิดสุดท้ายที่ครูกุ้งจะแนะนำให้เด็กๆได้ฟังนะคะคือ สับปะรดนั่นเอง สับปะรดมีทั้งสีเขียวและสีเหลืองนะคะ เปลือกจะมีผิว ขรุขระใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะและสีของผลไม้ไปแล้ว เดี๋ยวให้เด็กๆลองไปทบทวนที่บ้านดูนะคะ เผื่อใครมีของจริง ก็ลองไปสัมผัสดูว่ามีผิวเรียบ มีผิวขรุขระจริงหรือไม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นอกจากที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะสีของผลไม้ไปแล้ว วันนี้ครูกุ้งนะคะ มีงานมาให้เด็กๆทำอยู่2งาน คืออันแรกนะคะ เขียนลงสมุดนะคะ เด็กๆ คัดและอ่านสระอา คัดและอ่านสระอานะคะ เขียนตามแบบเดี๋ยว Kru Pang จะมีแบบให้ดูนะคะ เสร็จแล้วเขียนชื่อให้เรียบร้อย ส่วนหน้าที่2นะคะ เขียนเลข1ถึง30 เขียนเลข1ถึง30 ตามแบบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว Kru Pang ก็จะมีแบบให้ดูเสร็จแล้วเขียนชื่อ และนำมาส่ง Kru Pang ในครั้งที่เราเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ Kru Pang ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ